สวัสดีครับ แฟนคลับมวยไทยไซเบอร์นะครับศึกจิตเมืองนนท์ในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้เป็นมวยการกุศล เพื่อเป็นสวัสดิการแก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดบกนเก้านะครับ ซึ่ง จะจัดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ มีคู่มวยที่น่าสนใจอยู่ ห้า คู่นะครับ คู่ที่หนึ่งเด็กเมืองชนเอกอังลิ้ม พบกับเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้า ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่สองคือเลอพงษ์แก้วสำลิดพบกับเพชรศิลาแตงพนมดงรักชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ส่วนคู่ที่สามยางดำสิทธิผู้กองฟอร์ด พบกับพยัคฆ์คีรีชอห้าพยัคฆ์ชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ ส่วนรองคู่เอกจอร์จพลันชัยนะครับพบกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ คู่เอกซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์พบกับธนูเพชรวอสันประภัยชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะครับ เรามาดูในคู่เลอพงษ์แก้วสำลิดนะครับชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์พบกับเพชรศิลาแตงพนมดงรักนะครับ เลอพงษ์เป็นนักมวยอายุ สิบเจ็ด ปีจากจังหวัดมหาสารคาม ไฟที่ผ่านมาแพ้น็อกยกสามชนะสลาวุธสอสุนันท์ ชนะน็อกยกหนึ่งมากุโตะชาโตะ แพ้น็อกยกหนึ่งยอดกิติเฟียสปทุม ส่วนเพชรศิลานะครับเป็นนักมวยอายุ สิบเจ็ด ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์ไฟที่ผ่านมาแพ้น็อกยกสามฤทธิ์ไกรลบเฟียสปทุม ชนะคะแนนยอดเพชรนายกหนุ่มสารยา แพ้คะแนนโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิม ส่วนคู่ต่อมาชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ ยางดำสิทธิผู้กองฟอร์ดพบกับพยัคฆ์คีรีชอห้าพยัคฆ์ ยางดำเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบสี่ ปีจากจังหวัดตาก ไฟที่ผ่านมาแพ้คะแนน เมดาสคาซาเดส แพ้น็อกยกหนึ่งรามาดามออดาส แพ้คะแนนบิลดินสอภูลสวัสดิ์ ส่วนพยัคฆ์คีรีเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบสอง ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์ ไฟที่ผ่านมาชนะน็อกยกสามมหาเวท กอสายล่า ชนะคะแนนกวนอูสอรัชนิกูล ชนะคะแนนการชายจิตเมืองนนท์ ส่วนรองคู่เอกชกน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ จอร์จพลันชัยพบกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม จอร์จเป็นนักมวยอายุ สิบแปด ปีจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ไฟที่ผ่านมาชนะคะแนนอภิเดชเฟียสปทุม แพ้คะแนนราชเดชทีเอ็มมวยไทยยิม เสมอเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม ส่วนเพชรมงคลเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบสี่ ปีจากจังหวัดลำพูน ไฟที่ผ่านมาชนะคะแนนพยัคฆ์อุดรผู้พันม่วง แพ้น็อกยกสองสิงห์ดำกาแฟโฟกัส เสมอจอร์จพลันชัย ส่วนคู่เอกชกนั้นว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์พบกับธนูเพชรวอสังกภัย ซุปเปอร์เล็กเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบ ปีจากจังหวัดขอนแก่น ไฟที่ผ่านมาชนะคะแนนเพชรวิชัยเดชเดโช ชนะคะแนนเพชรวันชัยวอสังกภัย ชนะคะแนนเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝน ส่วนธนูเพชรเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบสี่ ปีจากจังหวัดสตูล ไฟที่ผ่านมาแพ้คะแนนคมปตักออัจฉริยะ แพ้คะแนนเสียหมิงเดชนออนุวัฒน์ยิม ชนะคะแนนเพชรมรกตชลบุรีอาร์ตมวยไทย นี่คือคู่มวยที่น่าสนใจที่ทางเพจมวยไทยไซเบอร์ หามาให้ทางแฟนคลับได้รับชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทาง เพจมวยไทยไซเบอร์ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมาก ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ